ไปละ เละไปแล้วทุกคน
พูดอะไรวะใช้คิด
ผมเป็นเห็ดเล็กนะทุกคน
เล็กเล็กเล็ก
เห็ดเล็กนี่ทุกคน
แต่ถ้าเยอะๆรวมกันก็ได้เยอะนะทุกคน
ก็ แพงอยู่นะทุกคนโลละร้อยกว่าบาทโอเคทุกคน
อืม
ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอดอกหนึ่งแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเปียก ฝนเนี่ยมันก็เหมือนจะ แฉะแฉะไปแล้วนะทุกคนเจอไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวเราต้องอืม
โอเคทุกคนเดี๋ยว ขอทำการขุดเสร็จจะเริ่มถ่ายก็ต่อเมื่อเจออีกทีหนึ่งนะครับทุกคน
ไม่เลย
อืม นี่นะ นั่นนี่เพื่อนทุกคนนี่พี่แพทย์เจอละ
วิถีบ้านๆหาเห็ดแบบว่าสไตล์ชาวแบบคนป่าคนดอยพี่นะครับ
ครับจิตกระลอกกระแจก สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนและทุกคนครับตอนนี้ผมเองเนี่ยก็ได้เดินทางมาเห็ดกับครอบครัวนะซึ่งพี่แฝดเล็กพี่แฝดใหญ่ก็แม่ของผม รวมถึงมีคนสำคัญมาด้วยนะครับทุกคนนั่นคือ น้องจำปานะทุกคนซึ่งกำลัง
เก็บ
หา
เก็บมาที่เจอ
อยู่นะ ฮะเจอเหรอ โอเคทุกคน
มาดูดิมาดูดิ
ก็ตอนนี้พี่แฝดเจอเห็ดกันแล้วนะเดี๋ยวเราเริ่มไปดูกันเลยนะทุกคนจริงๆไม่ให้น้องจำปามานะทุกคนแต่น้องจำปาก็ยังดื้อที่จะตามมานะทุกคน
ที่ที่จะดราม่าหรือเปล่านะที่
ไม่รู้ว่าจะเป็นดราม่ากับทุกคนหรือเปล่านะที่รับชมอยู่ตอนนี้โอเคทุกคนไปไปดูเห็ดกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ กำลังหาอยู่นะเมื่อสักครู่เห็นพี่แฝดบอกว่าเจอแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็มาเป็นแบบ เนินไงทุกคนเจอไหมนั่นนั่นนั่นเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนั่นนั่นนะ
มี ดอกไม่ใหญ่แต่ว่าน่าจะไม่เน่าอะ
เอา มันโดนกิ่งไปละ เละไปแล้วทุกคน
พูดอะไรวะใช้คิด
ผมเป็นเห็ดเล็กนะทุกคน
เห็ดเล็กเห็ดเล็ก
เห็ดเล็กนี่ทุกคน
แต่ถ้าเยอะๆรวมกันก็ได้เยอะนะทุกคน
ก็ แพงอยู่นะทุกคนโลละร้อยกว่าบาทสองร้อยนะ
อืม
ก็ถือว่าแพงอยู่ทุกคน
อืม แล้วแล้วแล้วโลก็เยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เราจะปอ่า
นี่ก็ให้
น้องจำปามีถุงไหมเดี๋ยวพี่เอาถุงให้นะ
ให้จำปาเนี่ยใส่เสื้อแขนยงแขนยาวมานะ
น้องปลาไปนะน้องปลาระวังระวังนะเดินป่าระวังอย่าอย่าไปอย่าไปคนเดียวนะ
ตอนนี้จำปาก็เริ่มอยากจะเดินเข้าป่ากับเราบ่อยๆแล้วนะตอนนี้
น้องปลา มีโอกาสจะโมเมนต์วนไหวเหมือนกันนะ
อุ๊ยโอ้โหดีไม่เดินลงไป
แม่มีถุงไหมอ่ะ
น้ำ ไม่ได้เอาถุงมา
แม่แม่ถุงเอาแม่ ขอถุงที่แม่หน่อย
นี่ก็เป็นแบบ ป่าไม่ไกลมากเท่าไหร่นะ ทุกคนดูตอนนี้ โอเคเราอยู่ในดงปาล์มกันอยู่นะทุกคนตอนตอนนี้ ก็พยายามหาเพราะว่าวันนี้ก็มาเจอในดงปาล์มอยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปดูฝั่งนู้นดูนะครับทุกคน นี่ก็ แม่ของผมนะทุกคน มันก็พี่แฝดใหญ่ก็กำลังหาซองอยู่ น้ำขังต้องเดินระวังระวัง อะไรนะ
งั้นมีคนมา
จำปาระวังนะ
นะ ไม่ใช่หรอ
ผมก็
กองขี้แพ้ด้วย ไม่ผมเยอะเลยผม กองขี้แพ้ด้วยวะอย่างนี้
พี่แฝดใหญ่เจอ
อ๋อมีแต่หัวดูเออหัวหักแล้ว
เน่าไปแล้วเหรอ
เออแล้ว
นี่เห็ดเมา เราก็พยายามจะหาดูบริเวณที่เป็นกิ่ง ปาล์มเนี่ยนะทุกคนเพราะว่ามันชอบขึ้นบริเวณนี้นะ ยิ่งเห็ดตุ่มๆนี่ ราคาค่อนข้างสูงนะ ก็ตอนนี้ก็มีคนกำลังมา หาอยู่เหมือนกัน
ไม่ใช่แค่เราที่มีจุดหมาย
ไม่ใช่มีแค่พวกเรานะทุกคน บอกว่าตอนนี้เนี่ยชาวบ้านเริ่มทยอยหาเห็ดกันค่อนข้างเยอะมากๆนะทุกคน รอจำปานะทุกคน ไม่อยากจะส่องเท่าไหร่เพราะว่าแสงไฟมันอาจจะ ตีหน้าน้องนะ น้องอาจจะไม่ชอบก็ได้ทุกคน
ดูต้องดูแต่หัวใต้ใบปาล์มติดมัน
โอเค ระวังพวกปิงด้วยนะปิงก็เยอะมากๆเนี่ย ต้องสังเกตนะถ้าไม่สังเกตไม่เห็นนะพวกปิงนะทุกคนเนี่ย เห็ดเมาเยอะมากทุกคน จำปาก็เหมือนจะ เจออะไรหรือเปล่าถึงเดินมาข้างหน้าเมื่อสักครู่นะทุกคน ก็ไม่ ได้ตั้งตัวว่าจะมาถ่ายคลิปนะทุกคนพอดีจำปามาด้วยนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอาไม้เซลฟงเซลฟี่มาเลยนะไม่คิดว่าจำปาจะมาด้วยไง ก็พยายามหาส่องดูนะทุกคน ก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนเห็ดเนี้ยไม่ได้หาง่ายๆนะ หายากมากๆ ยิ่งฝนเพิ่งจะตกไปด้วยนี่ไม่รู้ว่า มันจะ เสีย หรือเปล่านะมันจะเน่าหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะทุกคน ว่า โอเค ตกใจเลยทุกคน ถ้าเป็น ใช่ทุกคนเพราะมันมืดมากเราก็พยายามห้ามจำปาแล้วนะจำปาก็ดื้อ ยังอยากจะมากับเราทุกคน เราก็ พามาเนี่ย ลุงมั่นเองก็ไม่รู้นะ ตอนนี้จำปาก็เดินไปกับพี่แฝดใหญ่อยู่นะ คลิปนี้คงไม่มีอะไรน่ากลัวนะทุกคนเพราะว่า เรามาหาเห็ดนะ ไม่ใช่
เดี๋ยวไม่เจ็ด
ไม่เจอเลยหายากมาก
ใช่กลางคืนจะหาเห็ด ยากนะเขาไม่ชินอ่ะ
ใช่ ยิ่งตอนกลางคืนนี่ ต้องหาอย่างดีเลยนะ ถ้าเจอตุมๆเนี่ย โอเคทุกคน เดี๋ยว ไว้ เจอ นะ ผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ยังไม่เจอเลยถ่ายไปคงไม่มีอะไรนะ ไว้ตอนที่ผมเจอ เยอะๆเนี่ยผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาเจอดอกหนึ่งแล้วนะซึ่งต้องบอกเลยว่า มันเปียก ฝนเนี่ยมันก็เหมือนจะ แฉะแฉะไปแล้วนะทุกคนเจอไหมเนี่ย
อ๋อ เออเดี๋ยวเราต้องลองเปิดดูชากิ
ใช่เดี๋ยว
นี่ไงข้างหลังเนี่ยกิดเหยียบไปแล้ว
ไม่ใช่
นี่ไง
เดินมาฝั่งนี้
อ๋อเหรอต้องทำมันแรก
นะเนี่ยนี่ไงทุกคนข้างหลังนี้ก็มีนะ
อืม
แต่ต้องบอกเลยว่า โดนฝนไป มันก็ เน่าอ่ะนะทุกคน
อืม
ถ้ามันโดนฝนไว้เนี่ย เน่าแน่ๆทุกคน เดี๋ยวเราต้อง
ในไข่ในในไข่ในว่าละมาก็
อืมเพื่อแม่ เนี่ยทุกคนเน่าไปหมดเลยเนี่ยเสียดายมากเลย มีวันหนึ่งดอกสองดอกสามสี่ห้าดอกนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวขอทำการ ขุดก่อนนะ
นี่คิด
นี่นี่พี่เฟย เนี่ยมันดอกมันช้ำๆนะเปียกๆไปแล้วอะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะมีราคาอีกหรือเปล่านะ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยว ขอทำการขุดเสร็จจะเริ่มถ่ายก็ต่อเมื่อเจออีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ไป
ลองเปิดอันนี้ก่อน
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ ต้องบอกเลยว่า หาจนทั่วดงปาล์มแล้วนะ ซึ่งเราเองก็ ยังไม่เจอนะ ว่า เจอน่าจะเจอนะพี่แฝดเจอ ข้างในนั่นละทุกคน เพราะว่าเราก็เดินทั่วตอนนี้กำลังจะเดินออกก็ ดันไปเจอนะ ว่า สี่ห้าดอก ไม่เยอะนะทุกคนสี่ห้าดอก โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกัน
อยู่บ่อยู่อยู่นะ เออแต่ว่าจะปวดแล้วก็ช่องเชื่อ
นี่เลย
เออ
อืม นี่นะ อันนี้กันทุกคนนี่พี่แพทย์เจอละ
วิถีบ้านๆหาเห็ดแบบว่าสไตล์ชาวแบบคนป่าคนดอยพี่นะครับ
อืมเอาครับจิตกระเรากระแจก
อ๋อนี่ก็เหมือนเห็ดมันจะเปียกๆช้ำๆนะ
อืมโดนฝนนะ
ฝนฝน
นะ
อันนี้อีก
อืม
เป็นเห็ดดอก
อันนี้เป็นเห็ดเล็กนะพี่นะปกติมันต้องใหญ่กว่านี้นะครับแต่นี่เป็นเห็ดเล็ก
เห็ดดอกเล็ก
เห็นมันทำมันเหนื่อยทุกคนหาเหนื่อย
อืมเป็นเห็ดเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่
ไปแยกไปที่เรา ข้างหน้าไหมไป
เดี๋ยวเรา
เอาไงคิดเอาคิดความคิดกี่ว่าไงครับควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ครับ
ได้ ไปต่อก็ได้นะเพราะตอนนี้เรายัง
ไปต่อใช่ไหมครับ
ได้น้อยอยู่
เออ
เอากิโลครับคืนนี้
น่าจะเอาสักห้าโลหกโลนะทุกคน
อ่ะเอาละ
โอเคนี่เราก็มากับมอไซค์นะ
แมงซอมอไซค์
จอดไว้ข้างทางนี้ก็เดิน
จอดไว้ข้างทางไว้แบบนี้นะทุกคน
ไป
โอเคทุกคนไปเดินทางไปหากันที่อื่นกันต่อนะครับ เพราะว่าเราน่าจะไปข้างหน้านู่นนะแต่เราไม่อยากเดินแล้วเราก็เลยจะขับมอเตอร์ไซค์ไปโอเค
เออแม่ นี่ดีพังกูดีแล้วว่าว่าโต
นี่จำปาก็กำลังหาจ้องจ้องมองมองอยู่นะ
แล้วบอกกู โอ้แล้วคนสาแล้ว
โอเคไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินเข้ามา ในป่าอีกที่หนึ่งแล้วนะซึ่งต้องบอกว่าไกลจากจุดเดิมมากๆเลย ตอนนี้ก็ กำลังเข้าไปแล้วนะทุกคนเจอไหม ก็ต้องบอกเลยว่ารกกว่าป่าเมื่อสักครู่ที่เรา เข้ามานะ ว่าตรงนี้เนี่ยดูเหมือนจะรกๆนะทุกคนป่าเป็นแบบ ไม้เนี่ยเยอะมากๆเลย ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้นี่เราจะได้กลับบ้านไปสักกิโลนะ ก็ภาวนาว่าให้ได้กลับอย่างน้อยโลสองโลสามโลนะ โอเคนะทุกคน นี่ก็ พี่แฟดใหญ่ส่วนพี่แฟดเล็กไปข้างหน้าผมก็จะคอยดูแลจำปาไปด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเกิดอันตรายขึ้นเนี่ย จะงานเข้าเอานะ ส่วน เราสามสี่คนเนี่ยอยู่ด้วยกันหมดเลยนะ รวมถึงแม่ผมด้วยนะ ที่แบบมันน่าขึ้นมากๆเลยนะเห็ดอะทุกคน โอ้ยตกใจทุกคนเห็นอะไรขาวๆนี่ไหม คิดว่าเห็ดนะเมื่อสักครู่ เต็มไปหมดเลยทุกคน คิดว่าเห็ด คิดว่าตุ่มๆนะ เสียงอะไรร้องวะ คนตะโกนเรียกนะเมื่อสักครู่เนี่ยทุกคน เห็นน้องเบสไปหาได้เยอะนะทุกคน น้องเบสนี่เซียนเห็ดเลยก็ว่าได้นะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ย จะถ่ายตอนอีกที เจอเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไปด้วยนะ เพื่อใช้แฟลชโทรศัพท์นะทุกคนตอนนี้ ต้อง แบตไฟฉายเนี่ยมันเริ่มแดงแล้วทุกคน เพราะว่าแบตมันเสื่อมนะ ผมจริงๆผมเอามาสองลูกแต่ให้ลูกที่สว่างสว่างให้กับน้องจำปาไปนะ โอเคทุกคน ก็ ชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ ดูคลิปเนี่ยเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคน ไปทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เราก็หากันค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรแล้วนะก็ยังไม่ได้เพิ่มเลย ก็ตอนนี้ เข้ามาค่อนข้างที่จะลึกมากๆแล้วนะ ก็ ข้างหน้านู่นอะเหมือนมีคนมานอนรอเลยก็ว่าได้นะมีกองฟงกองไฟก่อไว้พร้อมนะเพื่อที่จะร้อยเห็ดเนี่ย มันแทงขึ้นมาจากดินนะครับทุกคน ถ้าเรามาหากันเวลานี้เนี่ยมันก็จะออกนะ เห็ดเนี่ยมันจะออกเป็นช่วงเย็นห้าโมง จนถึง ทุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะแทงดิน ที่หนึ่งก็มีอีกช่วงหนึ่งมันออกเป็นสองช่วงนะทุกคนประมาณตีหนึ่งตีสองนะมันก็จะออกมันจะแทงอีกช่วงหนึ่งนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า จะขอเดินไปหาต่อเรื่อยๆนะถ้าหลังจากนี้ ถ้าหาไม่เจอเนี่ยเราก็คงต้องเดินทางกลับ นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย เป็นเวลาที่จะดึกมากๆแล้วกลัวว่าน้องจำปาเนี่ย จะ เกิดอาการง่วงนอนนะทุกคนเพราะว่า ยุงเยอะนะอันตรายไม่อยากให้นอนในป่า นะครับทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยว โอเค ตอนนี้ผมจะถือไฟสปอตไลท์นี้ไปเรื่อยๆนะ
เบิร์ดกับพ่อเนี่ย
โอเค ทุกคนไป
สามสิบโล
โอเคครับทุกคน
มีสวยอยู่
เหมือนตอนนี้เนี่ย พี่แฟร์จะเจอเห็ดแล้วหรือเปล่านะ ใช่ไหม เหมือนผมเห็นอะไรแทงๆขึ้นมา
ตรงนี้มีการนอนเฝ้าพี่ เอฟ ซี เห็นปะ
อืมใช่ทุกคนนี่ไง
คือแบบมาเข้าเสร็จแล้วนะ
เฝ้าตั้งแต่มันอยู่ในดินซึ่งพวกเขา
ที่ผมบอก ไปเมื่อสักครู่
พวกเขา ทำการเฝ้าก็เพื่อว่าจะได้รู้ว่า จุดนี้เป็นจุดที่พวกเขาจองไว้แล้วแล้วก็เป็นที่เขามาก่อนนะครับพี่
รอเห็ดออกนะ
แสดงเป็นเจ้าของ
นะทุกคน เห็นไหม เจอร่องรอยการขุดตรงนี้นะ ก็คือเห็ดมันออกไปแล้วนะ มีการมันนอนเฝ้ารอ นะครับ เสียดายมากๆ เรามาไม่ทันนะ
ไป เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยหนึ่งแล้วถ้าอย่างนี้ก็ กลับถ้าไม่เจอก็กลับเพราะว่ามันมันมืดแล้วนะครับทุกคน
โอเค ดึกมากๆแล้วนะ ตอนนี้ เสียดายนะทุกคน เรามาไม่ทัน
ขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
ถ้า คนที่มาขุดไปเนี่ยรอจนเช้าเนี่ยมันก็จะ
ไปไปไปอย่างนี้
บานนะทุกคน และราคามันก็จะตก นะครับ
นะ มีฟังคู่วะ ตัวเดียวฟังคู่วะ
โอเค
ไม่อย่างเดียว
โอเคทุกคน
ครับครับ
ก็ ผมเนี่ยก็จะขอเดินทางไปเรื่อยๆนะ แต่จะขอหยุดคลิปไว้นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเจอเนี่ยก็จะอัปเดตให้ดู แต่ถ้าไม่มีอะไรเนี่ย ก็คงจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ไม่เรื่องมึงเก็บ
อ่ะ เพราะว่า
ไม่ได้นะ
เราต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับทุกคน ไม่แน่ที่ตรงนี้อาจจะออกอีกครั้งนะ ต้องรอดู ต้องมาซ้ำบ่อยๆนะครับทุกคน โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ก็จะขอตัว ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับทุกคน ไว้พบกันทุกคน สวัสดีครับ